เกษตรดินเน่าดินเน่า
เรานำท่านมาสู่อุบลราชธานีนะครับ จังหวัดหนึ่งที่เขาเรียกว่าไม่น่าเชื่อนะครับ วันนี้เราจะมาบอกกันว่ามีอะไรกับสวนนี้ครับ ต้องสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับบอสครับครับผม
พี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่แนะนำตัวหน่อย
ครับผมสุริยะภูอุทาครับเป็นไร่ที่ผสมผสานปลูก
ครับ
ทุเรียนด้วยแล้วก็มะพร้าวอินทผลัมนะครับกล้วยนะครับพอดี โชคดีครับที่บอสมาอุบล
ฮะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิดอะไรปัญหาเกี่ยวกับสวนของพี่
ครับในส่วนของผมนะครับคือ เราเอาทุเรียนมาลงครั้งแรกก็คือปัญหาที่เจอหนึ่งก็เรื่องของแมลง
อ่าฮะ
นะครับแมลงแล้วก็ คือในช่วงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ยาเรือผลิตของอะไรเราก็ปลูกเนื่องจากว่าเราคนชอบกินทุเรียนแล้วก็เห็นทุเรียนแล้วว่ามัน
อะไร อือฮึ มันไปได้
มีไปได้เลยเอามาทดลองปลูกนะครับก็
<laughs> ฮะ
มาปลูกแล้วพอได้สักพักประมาณสัก2 เดือน3 เดือนคือมันเริ่มเติบโตขึ้นมา
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรมาบำรุงดูแลมันแล้วก็มันมีแมลง
อะไรต่อ อืม
ที่เป็นแมลงที่งวงยาวๆเขาเรียก งวงช้างนะครับ
งวงช้างอะฮะ
คือมากัดกินยอดมัน
อืม
แล้วก็พอกัดปุ๊บคือต้นมันไม่โต
อ่า
ก็คือผมลงไปประมาณสัก100 ต้นเหลือประมาณสัก50-60รากของทุเรียนมันไม่ไปครับก็คือมันยืนต้น
อืม <laughs> มัน
ไม่ไปเพราะว่าดินที่สวนผมมันเป็นดินแข็งดินระบบดินทรายนะครับ
อ่าฮะ
คือถ้าหน้าแล้งมามันไม่มีน้ำ แล้วก็ดินมันจะ รากของต้นไม้
มันจะไม่ไป
มันจะไม่ไปครับตรงนี้
อือฮึ
ก็เลยให้เกิดปัญหาคือต้นไม้จะยืนต้นก็เลยว่าศึกษา โทรไปหาบอสของรายการทางบอสว่าต้องใช้อีนอกไปดูที่ผมก็เลยจะใช่หรือเปล่าเนาะก็เลยว่า
ยังไง อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็
อ่า
ลองเปิดใจให้กับบอสดูก็เลยสั่งมาก็ลองมาฉีดดูได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ต้นไม้มันเปลี่ยนครับตอนนี้ทั้งแมลงก็ไม่เข้ามากัดจัดดินเท่าไหร่แล้วก็รากรู้สึกว่า
วิ่ง
มันจะแตกยอดขึ้นมาครับตอนนี้ก็เลย
มันจะเนี่ย ก็
เราคงมาถูกทาง
ต้องบอกเกษตรกรก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสโลแกนง่ายๆเลยรากงอก แตกยอดใหม่อันนี้คือประเด็นของต้นไม้ที่กำลังจะโตนะครับถ้าเกิดว่าต้นไม้ของคุณอยู่เฉยๆแล้วมันไม่ตอบโจทย์เนี่ยจริงๆต้อง2อาทิตย์เนี่ยจริงๆน่าจะรู้แล้วนะคือสิ่งที่เห็นน่ะพี่เห็นดินว่าเป็นไงก่อน2อาทิตย์แรกอ่ะ
พอหลังจากฉีดเข้าไป2 อาทิตย์ก็คือดูว่า คือดินมันจะเริ่มแตกคือจะยุ่ยไปครับ
เป็นขุยๆ
ไปคุยๆขึ้นมาครับ
เป็นขุย
มันเหมือนแต่ก่อนมันจะไม่มี เรียกว่าไส้เดือนนะครับ
ๆอ่าฮะ
พอช่วงหลังไส้เดือนเยอะเลยครับตอนนี้ครับ
อืม
คือ คือผมก็ใช้ของอีเน่ามาตลอดครับตัวนี้
ต้องบอกเกษตรกรก่อนว่าไส้เดือนเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับถ้าทำการเกษตรแล้วไม่มีไส้เดือนคุณจบชีวิตแน่นอนนะครับ
อีกกรณีหนึ่งก็คือผมก็ทำของมะพร้าวน้ำหอมด้วย
เยอะมากนะครับ
คือผมทีแรกปลูกมาประมาณสัก3 ปี 4 ปีก็คือเวลามันออกจันมาลูกมันไม่จับ
หลุด หลุด
คือเวลามันออกมามันหลุดหมดก็คือร่วงลงหมดนะครับตัวนี้ก็เลยเพราะนั้นก็เอ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
บอสมันเกิดอะไรขึ้นคือเราเอาไปฉีดมะพร้าวได้ไหม
อ่า
ก็เลยได้คำแนะนำจากบอสนะครับตอนนี้ก็เลยว่าวันนั้นผมก็เปิดใจเอามาฉีดด้วยพอผ่านไปสักมันสัก3
อ่า ฮะ อืม
ถึง 4 วัน เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยหลุดร่วงลงมาก็เลยว่าก็ฉีดย้ำไปอีกทีหนึ่งประมาณ7
อืม
ถึง 8ก็ฉีดย้ำอีกทีหนึ่ง
อ่า
คือหลังจากนั้นมามันก็ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ครับตอนนี้นะครับคือตอนนี้ก็ยังฉีดตลอดนะครับเพราะว่ารู้สึกก็ไอ้มันก็โอเคครับออกจันดีครับแล้วก็ลูก
นะฮะ มันออกจันดีไหม แล้วก็ดู
ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่
ลูก แล้วพี่กินน้ำมันยัง
กินแล้วครับกินแล้ว
รสชาติแต่ก่อนกับตอนนี้ต่างกันไหม
ก็คือมันต่างครับต่างครับเพราะว่าต่างกันเยอะเลยคนพ่อค้าแม่ค้าคือถึงเวลาเขามารับไปเลยเขาไปให้ลูกค้ากินเขาเอามาจากสวนไหนฮะเขาเอาไปพอระยะหลังมาก็ว่าโอ้สวนของพี่สุริยะนี่
พี่สุริยะ
คือว่าลูกค้าเขาก็ถามว่าเอ้ยทำไมรสชาติมันเปลี่ยนไป
เออ
เราก็บอกว่าเอ้ยได้ของดี เราก็ว่าของดีอะไรก็คือพ่อค้ามันคือว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์ของ
<laughs>
อีเน่านะครับ
อืม
ดีอีเน่าครับตัวนี้ก็ฉีดมาตลอดครับรสชาติก็โอเคครับตอนนี้ครับ
แล้วตอนแรกพี่เชื่อไหมว่าได้ต้องได้ยินจากปากของเขาใช่ไหมว่าเฮ้ยรสชาติดีจริงๆตามที่ผมพูดอะผมรู้อยู่แล้วว่าฉีดไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนก็ดีไม่ว่าจะเป็น มะพร้าวของพี่นี่มะพร้าวที่พี่ติดจั่นเยอะมากเยอะจนน่ากลัวนะเยอะจนแบบไม่รู้พี่จะขายยังไงถ้าราคาดีลูกละ40 บาทนี่พี่ต้นเดียว2ต้น3ต้นเนี่ยของพี่เนี่ยเว้นว่างแล้วก็ลูกกลมออกจั่นเยอะเกินคาดครับเนี่ยดูจั่นนะครับถ้าเกษตรกรดูนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างพี่ก็มีกล้วยเป็นไงบ้างครับพี่
กล้วยมันจะเป็นกล้วยหอมทองแล้วก็กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าก็รู้สึกว่าที่ผมเพิ่งตัดไปนะครับนี่ที่เห็นก็รู้สึกว่ามันจะ
อืม อ่า อ่าเป็นเกลือ
เครือจะเยอะ
อ่า
แล้วก็หวีมันเยอะด้วยเนื้อแน่นครับเนื้อแน่นแล้วก็รสชาติอร่อยครับเพราะว่าคือเอาไปให้พรรคพวกทานอยู่ที่สำนักงานนะฮะเขาก็บอกว่าอุ้ย
อ่า <laughs>
ทำไมกล้วยสวนพี่มันรสชาติมันไม่เหมือนรสชาติอื่นแต่ผมไม่ได้บอกเขาหรอกว่าใส่
มัน ใช่ใช่ ใช่อีเน่า
อีเน่า
<laughs> นี่นะครับนี่คือบอกจากปากของพี่เองว่าผมบอกเลยว่าถ้าคุณใช้ดินเน่าหรืออีเน่าเนี่ยระเบิดจุลินทรีย์ของเราย้ำนะครับของเราเนี่ยไม่มีการต่อยอด และไม่มีการพัฒนาคูณ10 เท่า20 เท่าของเราไม่มีของเราอีเน่าก็คืออีเน่านะครับของเราน้ำมันเหม็นเหม็นนะครับแต่เหม็นมีคุณภาพทุกอย่างพี่สังเกตไหมว่าขี้ไก่ก็เหม็นขี้หมูก็เหม็นอะไรก็เหม็นแล้วทำไมมันมีคุณค่า นี่แหละก็เกิดความเหม็นๆไอ้ที่ไม่เหม็นเนี่ยมันคือเคมีพวกมิตรทั้งหลายอ่ะไม่ใช่นะไม่ใช่มิตรอย่างอื่นนะมิจฉาชีพเนี่ยจะคอยขายพี่เพื่อที่จะเอาเงินแต่ไม่เคยเห็นใจเกษตรกรเลยนะครับถึงบอกว่าของเราเนี่ยบอกเลยว่าเหม็นแต่คุณภาพ เหลือเชื่อแล้วบอกว่าเหลือเชื่อใบนี่หนาปึกใหญ่ปึกนะครับผมว่าคุ้มอ่ะคุ้มเกินคาดนะแล้วพอที่ไหนมีไส้เดือนพี่ดูดิต้นไม้งามนะงามมากเลยนะ นี่คือผลงานของอีเน่านะครับลองดูนะครับเกษตรกรครับขนาดหล่นนะแล้วลูกใหญ่กินหอมกินอร่อยแล้วรสชาติเป็นไงบ้างพี่สุริยา
อ๋อที่ผมชิมนะก็ถือว่าดีครับรสชาติอร่อยครับ
ครับแล้วส่วนนี้ไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยโอ้ย หอมมากเลยแล้วส่วนนี้ไม่ใช่อย่างไรมีอินทผลัมนะครับแล้วดู โคตรมะนาวรู้จักมาโคตรมะนาวอ่ะต้นนี้ไม่สวยนะแต่ได้ถ้าลงอีเน่าไปสักครั้งหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมครับลูกโคตรดกเลยบอกนะครับว่าพวกมะนาวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องไปสนใจแล้วลงไปก่อนอีเน่าอ่ะแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองดูนะครับว่าถ้าอยากได้ผลผลิตดีๆลูกดีๆลูกดกอย่างมะนาวอย่างนี้นะครับดูใบนะครับดูใบเดี๋ยวใบใหม่กำลังขึ้นมานะครับแต่ลูกนี่ดกจนร่วงจนอะไรต่างๆและอินทผลัมดูครับดูว่าดกขนาดไหนสวยขนาดไหนถ้าอยากได้เริ่มต้นก่อนกันที่ดินก่อนที่พี่มีอะไรแนะนำกับสำหรับเกษตรกรว่าเชื่อไหมแต่ก่อนไม่เชื่อนะว่าอีเน่าหรือดินเน่ามันจะได้ขนาดนี้เนี่ย
ครับเพราะว่าถ้าผมมาใช้ตัวนี้ผมเปิดใจแล้ว แต่ก่อน ก็ชั่งใจอยู่ครับ เพราะว่า เราต้องเอาประสบการณ์ของเรามาเป็นบทเรียนด้วย แล้วก็เราแล้วก็มีเขาเรียกว่าเราไม่รู้เราก็ศึกษาก็ถามคนที่รู้ก็เปิดใจ
ใช่
พอดีผมก็เปิดใจกับ ของอีเน่าครับก็เลยลองมาใช้ดู
ครับ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์อื่นเห็นข้างข้างบ้านหรือว่าที่อื่นเขาใช้ แต่เขาก็ไม่ได้ผลขนาดนี้ครับ
อ่า อืม
เพราะว่าผมว่าผลิตภัณฑ์ของอีเน่าเนี่ยผมว่าโอเคครับสำหรับเกษตรกรที่จะ
อืม
ปลูกผลไม้หรือว่าอะไรต่างๆครับผมว่าถ้าเปิดใจอีเน่าผมว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สุดยอดครับตัวนี้ครับ
อืม
ผมรับรองได้เลยครับ ดูที่สวนผมนี่ครับเพราะว่าผมก็ เวลาดูผมก็มีแต่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับตอนนั้นผมก็ไปทำงาน
อืม
ก็ยอมรับได้ว่าของผลิตภัณฑ์ของอีเน่านะครับ คือของเขาดีจริง ๆ ครับ ผมก็ให้เกษตรกรที่จะคิดปลูก ต้นไม้หรือว่าผลไม้อะไรต่างๆผมว่าใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดีครับดีครับ ผมการันตีได้ครับผม
อืม ครับอย่าลืมนะครับ ลองดูเปิดใจดูแล้วคุณจะรู้ว่าการเปิดใจครั้งนี้เนี่ย ลูกค้าของคุณก็จะเปิดใจซื้อ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลของคุณถ้าคุณไม่เปิดใจไม่อร่อยใครก็ไม่เอาหรอกครับสำหรับเกษตรกรนะครับอย่าลืมครับต้องลาจากเกษตรกรไปก่อนนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ธรรมชาติปลอดไทยไฟฟูดินเสียดินเปรี้ยวขมห้ามเจ้าลิ้นเสียงชีวิตดินดีพืชเทชมิตรใช้ได้ทนนี้ทุกเรือโลก ฮแวน หนาวหงอากาศเปลี่ยนไป ปลืดกดชะนิน ใช้ได้ทนดีขึ้นดี
ก็ยอมรับได้ว่าของผลิตภัณฑ์ของอีเน่านะครับคือของเขาดีจริงๆครับผมก็ให้เกษตรกรที่จะคิดปลูก ต้นไม้หรือว่าผลไม้อะไรต่างๆเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดีครับดีครับผมการันตีได้ครับผม
อืม
เกษตรดินเน่าดินเน่า